สวัสดีครับคนที่เกิดนักษัตริย์ฉลูนะครับประจำช่วง พุทธศักราช 2568 นะครับภาพรวมของคนที่เกิดนักษัตริย์ฉลูนะครับถือว่าเป็นเรื่องนะฮะมีเรื่องแบบเซอร์ไพรส์ค่อนข้างที่จะเยอะในชีวิตนะครับซึ่งมันอาจจะมีทั้งมุมดีและมุมที่ปวดเสียเวียนก้าวนะฮะไปพร้อมๆกันจะมากจะน้อยตรงจุดนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านเป็นตัวประกอบนะครับแต่ว่าคนที่เกิดนักษัตริย์นี้ฮะอย่างไรเสียนะฮะลูกอึดลูกทนของท่านนะมันมีมากกว่าชาวนักษัตริย์อื่นนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมนะฮะความบึกบึนอดทนของท่านนะฮะจะนำพาอะไรสิ่งดีๆเข้ามาหรือถ้ามีอุปสรรคเข้ามานะครับคุณก็จะมีความแข็งแกร่งแข็งแรงที่สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคที่เข้ามาในช่วงปีพุทธศักราช 2568 นี้เป็นไปได้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ขอการันตีครับคราวนี้ครับถ้าเรามองภาพรวมโดยทั่วไปนะฮะ เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานนะครับจังหวะตอนนี้นะฮะ ถ้าคุณนั้นเป็นคนที่นะตั้งใจสะสมทรัพย์นะฮะคุณอาจจะสะสมทรัพย์ยากนิดนึงในช่วงต้นปีนะครับเพราะว่าตั้งใจที่จะเก็บเงินแต่ว่ามันก็มีอะไรครับรายจ่ายนะฮะเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงแบบทู่สีทู่สีระหว่างเงินเข้าเงินออกเนี่ยเดบิตเครดิตนะฮะมันเฉียดเฉียดกันไปเฉียดกันมาเนี่ยพอสมควรนะครับแต่ว่าขอให้อดทนอย่างน้อยครับสัก 2-3 เดือนนะฮะเป็นปฐมนะฮะแต่พอเลยหลังจากนั้นไปเนี่ยสถานการณ์นะฮะมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นทำงานอย่างตั้งใจมีเงินเสร็จปุ๊บนะมันมีรายจ่ายรออยู่นึกออกไหมครับแต่ว่าสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะจ่ายหนี้จ่ายสินนะฮะได้อย่างแน่นอนแต่ว่าก็อย่าไปสร้างอะไรครับอย่าไปสร้างหนี้เพิ่มแล้วกันนะฮะเพราะว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับมันมีเหตุเขาเรียกล่อตาล่อใจเช่น มุมของ การงานอยากจะลงทุนเพิ่ม อยากทำไอ้นั่นเพิ่มนะฮะมีคนชักชวนให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอย่างนี้เป็นต้นแต่ต้องพึงระวังไว้ไงเพราะว่ามันมีโอกาสอะไรครับนะ ตาดีได้ตาร้ายเสียอารมณ์ประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ทุกคนทำธุรกิจนะมีเงินเสร็จปุ๊บแล้วเอาไปลงทุนแล้วมันเจริญงอกงามเหมือนกันทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยมันต้องใช้อะไรระยะเวลาไงมันเป็นแบบนั้นครับเพราะฉะนั้น ในภาพรวมแล้วใครก็ตามทีที่สายป่านสั้นๆนะอาจารย์ไม่แนะนำให้ เริ่มลงทุนอะไรในช่วงปัจจุบันนี้ครับแต่สมมติว่าอาจารย์สายป่านยาวในช่วงปีพ.ศ. 2568 ปุ๊บเนี่ยนะมีเงินสามารถที่จะอยู่แบบสบายๆสัก6 เดือนปีหนึ่งนะแล้วก็เอาเงินเจียดส่วนหนึ่งเนี่ยมาลงทุนไอ้อย่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่สมมติว่าสายป่านสั้น เดือน2เดือนปุ๊บเนี่ยนะไม่มีเงินหมุนปุ๊บเนี่ยจมปักในนี้ตายเลยนะเพราะฉะนั้น มันต้องมีอะไรบางอย่างนะเรื่องของกระบวนการทางความคิดความสามารถสิ่งที่ต้องไปเรียนรู้เรื่องของเนื้องานอะไรใหม่ๆนะครับตรงจุดนี้นิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่สมมุติว่าผ่านช่วงเริ่มต้นไปได้นะเรื่องของการงานของคุณก็ติดลมบนส่วนใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับธุรกิจของท่านนะฮะมีมุมค่อยๆเจริญก้าวหน้าเป็นไปตามลำดับนะครับใครที่นะธุรกิจมีมุมกระอักกระอ่วน ในช่วงที่ผ่านมานะฮะหลังจากนี้ไปก็มีมุมที่จะหายกระอักกระอ่วนนะฮะเริ่มดีขึ้นตามลำดับส่วนใครบอกว่าอาจารย์ยังไงเสียดูแล้วปุ๊บเนี่ยมันไปไม่ได้นะอาจารย์ก็แนะนำว่าไม่ต้องไปฝืนมันนะทิ้งมันไปซะและเริ่มต้นใหม่คือจังหวะของปีนี้นะ2568เนี่ยมันเป็นปีของการ พลิกชีวิตนะสิ่งใดก็ตามทีที่เป็นเนื้อร้ายตัดทิ้งไปและเริ่มต้นใหม่สิ่งใดก็ตามทีที่มีมาตรฐานแล้วก็จะเจริญก้าวหน้าเรื่องของการงานเป็นแบบนี้นะครับเรื่องการเงินอย่างที่อาจารย์บอกครับว่า ลงทุนอะไรต้องดูดีๆนะไม่งั้นนะตาดีได้ตาร้ายเสียเช่นเดียวกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับพอเข้าช่วงประมาณสัก หลังจากเมษาพฤษภาคมไปต้นไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีเรื่องจุกจิกนิดนึงเรื่องของรายจ่ายนะ คนป่วยคนเจ็บอาจจะไม่ใช่มาจากตัวเราแปลว่าอาจจะมาจากคนรอบตัวเราป่วยเจ็บปุ๊บแล้วก็ต้องไปเสียเงินกับพวกเขาก็ได้นะนี่ก็ต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะครับ พื้นฐานดวงเรื่องของเงินเข้าตรงจุดนี้ไม่ห่วงแต่ห่วงเรื่องของการ บริหารจัดการให้เงินมาอยู่กับเรานานๆนะมันมีแบบนี้อยู่นะครับนี่ก็ต้องระวังไว้นิดนึงในช่วง ปี 2568 นะครับส่วนเรื่องของ ความรัก จากภาพรวมแล้วเนี่ย มีแฟนมีคู่นะครับ มีคู่ครองนะฮะคู่ครองคอยสนับสนุนเกื้อกูลคุณครับในพื้นฐานดวงณขณะนี้นะใครที่มันไม่เกื้อกูลคุณนี่ลำบากที่จะเป็นคู่คุณนะต้องมองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแฟนเรื่องของความรักนะฮะจะต้องมา support เรื่องชีวิตคู่ด้วยและ support เรื่องของการงานนะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองของท่านด้วยในรอบปีนี้นะฮะเป็นแบบนั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่อาจารย์ต้องบอกกล่าวให้ฟังส่วนใครกำลังหาแฟนหาคู่อาจารย์จะมีคนมาจีบหนูไหมหนูจะสร้างนะชีวิตคู่ได้หรือเปล่านะครับถ้าคุณนั้นนะฮะยังเป็นโสดอยู่นะเรื่องของความรักในรอบปีนี้อาจจะยากกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะมันจะดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่มันจะยากสำหรับคนที่นะเป็นโสดอยู่นะมันต้องเรียนรู้กันอีกสักระยะใหญ่ๆแล้วบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยต้องใช้สมองนะในการเรียนรู้นะแต่ถ้าใช้เรื่องหัวใจในการเรียนรู้อย่างเดียวไม่พอเพราะ จังหวะตอนนี้นะฮะมันมีสิทธิ์ที่จะโดนหลอกลวงได้นะหลอกให้เชื่ออยู่ได้ว่ารักแล้วก็เดินจากไปนะเข้าเนื้อเพลงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ระวังไว้เป็นพิเศษนิดนึงนะฮะเป็นประมาณนี้นี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำในภาพรวมของปี 2568 นะครับแต่อย่าลืมกดติดตามนะอาจารย์ด้วยนะฮะดูคลิปต่อไปได้แล้วก็อยากรู้ดวงนะปรึกษาดูดวงการเป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ไหนครับนี่ครับ @ นะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีกับอาจารย์อย่างแน่นอนครับ